สบายดีป่าลุงไว้
วาริโน
เอาไม้ออกแล้วก็มืองามๆติ
เฮยนู
สบายดีป่าลุง
มานู
FC คอมเมนต์ว่าน้องอ้นหิวข้าวแห้งบ่ห่วงข้าวผัดมื้อก่อนน่ะ หึ หึ มื้อนี้สิไปไสอะมื้อนี้ร้านกับอาสิไปไส
อาไปเท
บ่แม่นบ่ได้ไปเทพเอาดีๆอาบอกว่าอาสิพาไปไสมื้อนี้
นอกประเทศ
ไปไสเอาดีๆอะยืนดีๆที่ได้ยืนถ่ายคลิปบอกกับป้าลุงดีๆไปไสแล้วเฮาสิไปไสแล้วมื้อนี้น่ะ
นอนอยากไกล ไปไหนอ่ะ
ไปรถใหญ่รถไผรถใหญ่ฮะ
ไทยไปไหน
รถใหญ่ฮะรถไผล่ะ
ไทยนั่นอยู่ตัว
รถไผล่ะรถใหญ่ฮะ
เขาให้ตัวเด็ก
รถเขา <laughs> สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวเนาะพี่น้องสิพาพี่ตาลและก็ลุงไทยไปเที่ยวเนาะ จักไผสิพาไผเที่ยวกันแท้เนาะพี่น้องเพราะว่าพี่ตาลกับลุงสิเป็นคนขับรถและก็รถลุงเนาะพี่น้อง สิไปเที่ยวน้ำตกตาดเยื้องตาดพาดเนาะพี่น้องปีใหม่ก็เลยให้เอาน้องอ้นไปนำเนาะพี่น้องเอาน้องอ้นไปเปิดหูเปิดตา FC คอมเมนต์ว่า ถ่ายคลิปกับน้องอ้นได้หลายแน่เด้อเอาสบายดีป่าลุงงามๆนะเอาเบากับป่าลุงนะ
บาย ดูไว้
ฝากเบิ่ง
หากเป็น
คลิปน้องอ้นแน่เด้อ
ชินอนเออร์
อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์นะ
กดแชร์นำเด้อ
กดแชร์นะ
เบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้อง
นะ
เบิ่งโฆษณา
นะ
ให้น้องอ้นแน่เด้อ
ให้ออนเนอร์
ถ้าพี่น้องเบิ่งโฆษณาอาปีสิซื้อนมให้น้องอ้นกิน
โอ้
แต่ว่าตอนนี้เฮากำลังนั่งถ่าเนาะพี่น้องเพราะว่าบางอย่างนี่ปีใหม่ขี่รถจักรออกมาเอารถกับลูกเนาะเพราะว่ารถลูกหาจอดไว้เฮือนน้องอันเนาะพี่น้องก็เลยขี่รถจักรมาแล้วก็ลุงก็ขี่รถใหญ่รถใหญ่ว่า <laughs> รถหยังวะขี่รถเมื่อเอาพวกสาวสกอยเอาพี่นุ่นเอาพี่ตาลเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็น่าจะออกมา
เออแจ้งเตย
พี่น้องและตอนนี้เฮากะ มาฮอดตาดพานแล้วพี่น้อง ม่วนบ่ล่ะม่วนบ่
เออฝนตก
One,
มากับพี่ตาลลุงไทยสาวสกอยพี่นุ่นปีใหม่น้องอดเนาะพี่น้อง ม่วนบ่
One,
ฮักอาอยู่บ่อาพามานี่
I
หลังมือ
<laughs> น่ารักตะมุตะมิ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง น้ำตกตาดพานเนาะความสูงมันอยู่ที่ประมาณ80 เมตรเด้อพี่น้อง
ของเขา
เป็นดิบเดียว
บางอย่างนี่ไปสั่งกาแฟมา
อ่ะเป็นยัน
<coughs> สิจับจะว่าอยู่
<laughs> มันยันตก
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ อเมริกาโน่ขมขมบ่เคยสั่งเหือดุนลองเอามากิน
มาชมมาอันนั้นเลยกาแฟอย่างเดียวเพียว
ขมจนขืน
ๆเออ
ถ้าเบิ่งเด้อบ่อดกินสิเฮ็ดหน้าตาจังได๋
เดี๋ยว อาจารย์จังไรตาจังไร
หวานบ่
หวานหรือขมหวาน
<coughs> ขมกับหวาน
ปัญญาตก
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
ต้มเหรอ
เฮ้ยไอ้ก้อยสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จะมาตาดนี่จักเทื่อละ
รอบที่สาม
สามแล้วเหรอ
รอบที่สาม
โอ้โอ้
แต่
ครั้งทำอีทอมอจะมาก็คอย
มากับข่อยสองคนมาเดี๋ยวสองคนรอบที่สองมากับพี่
กับ พี่จอนนี่
จอนนี่ แต่ก็นี่รอบที่สาม มากับพี่ตาลดุง
ลุงไทยเนาะพี่น้องเขาจะนั่งอยู่ใน
กับพี่นุ่นน้องอ้น <laughs> รอบสาม
<coughs> มาย่ามใดก็งามคือเก่าเนาะพี่น้องน้ำตกตาดพานเนาะ
มาทำได้กับสดชื่นเก่า
สดชื่นอากาศดีเนาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องกับฝนก็ตก
ฝนตก
ถ้าฝนบ่ตกนี่เนาะ เขาอยากให้มีหมอกลงหลายๆกว่านี้นะ
แต่มื้อนี้หมอกบ่ลงเนาะ
แม่น
มื้อนี้บ่มีหมอกบ่ลง
โคโต เอาหนัง
ม่วนบ่ล่ะ
หวานนะ
FC บอกว่าให้ถ่ายน้องอ้นลงหลายๆ FC บอกว่าอยากเห็นน้องอ้น อยู่ข้างนี้มันสิเป็นเขาเจ้าขายกาแฟเนาะตาดฟานเนาะพี่น้องอยู่เมืองปากซ่องเด้อพี่น้อง
ข่อยเฮ็ดโทรศัพท์จะรู้มือตกนี่โอ้ตายแล้วข่อยเบ็ดเป็นเบ็ดเนาะปีใหม่อื้อสูงอื้อ
อยู่แขวงจำปาสัก
ไปฝนตกแต่เจ้าหน่อยบ่สบาย
น้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศลาวแต่ว่าเนาะ
ต
ตาดฟานเนาะ
เออสิแม่นน่ะ
ก ตก
เอาก้อยอุ้มร้านลงมาฮะ
กระดูกไป ลงลูกพาโตก็อ้วนอ้วนให้พี่น้องโอ้ย จะบ่ได้
พี่น้องความงามของน้ำตก อยู่นี่เขาสามารถขี่สลิงเนาะพี่น้องเขาเจ้าคนละ 1,300 บาทเนาะพี่น้องสลิงค่ะมันสิมีสี่เส้นเนาะพี่น้อง สลิงค่ะเวลาเขาขี่สลิงเขาสิขี่ไปหันหนึ่งจุดแล้วก็ขี่ไปหันจุดที่สองแล้วขี่มาหันจุดที่สามแล้วก็ขี่กลับมาจุดที่สี่เนาะพี่น้องตอนที่ปีใหม่ขี่ตอนนะ พี่น้อง ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวลาวใต้กะ สถานที่แนะนำท่องเที่ยวก็คือ น้ำตกตาดพานเด้อพี่น้องน้ำตกตาดพานตาดเนืองจริงๆอ่ะมันบ่ได้มีแค่ตาดพานกับตาดเนืองเด้อพี่น้องสถานที่ท่องเที่ยวมันยังมีแบบ อีกหลายๆที่เนาะพี่น้องอีกหลายๆที่ คือที่ปีใหม่ไปกับ บ่าวซุกเนาะพี่น้องไปกับพวกบ่าวซุกก็เป็น ตาดข้าวมืดเนาะพี่น้องลาวใต้ค่ะมันสิมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเนาะพี่น้อง แต่ปีใหม่เองอยู่ลาวใต้ปีใหม่ก็ยังไปบ่ทั่วเนาะ ปีใหม่เคยไปแต่ตาดคำมืด ตาดเยื้องแล้วก็ตาดพระเนาะพี่น้องจริงๆค่ะมันสิมีตาดตะยึกเสือตาดย้อย แล้วก็อีกหลายๆบ่อนอยู่พี่น้อง ถ้าไผเลยมาเที่ยวลาวใต้ให้อยากให้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวลาวใต้แล้วก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องถ้าไผอยากมาเที่ยว เกี่ยวกับธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องแบบ ธรรมศาสตร์น้ำตกเนาะถ้าได้มาก็คือลาวใต้นะพี่น้องเป็นบ่อนที่ปีใหม่แนะนำเนาะ พี่น้องน้ำตก นั่งชมวิวเนาะพี่น้อง ใกล้ๆ นั่งชมวิวกินกาแฟเนาะ บรรยากาศแบบดีสุดยอดเย้า
บรรยากาศดี
เปียกได้นี่
เปียกแล้วฝนตกเห็นหยดจริง อ้าวสูงแฮงเนาะ
คอยว่า ปากซ่องนี่เด้เนาะธรรมศาสตร์ยังเหลือหลายเนาะ
เออแม่น
แข้งจำปาสักกับปากซ่องนี่แหละพี่น้องธรรมศาสตร์ยังเหลือหลาย คอยว่ามันน่าสิเป็นแบบคือแบบอุทยานนะแบบเขาบ่ให้ตัดต้นไม้เนาะ
เออเป็น แม่เป็นอุทยาน
ถ้ามองไซที่เขาจะให้ตัดหันมันก็กลายเป็นสวนกาแฟสวนมันเบิดละ
เออ
เขาเจ้าน่าสิอนุรักษ์ไว้
เขาก็บุกเบิก
น้ำตกที่เราเห็นก็คือความสูงประมาณ80เมตรเด้อพี่น้อง
เอาที่ได้ เออ
ไปดีคนถ่ายรูปก่อนปะ
ดีแล้ว
ไป
เออเขาทำ
เด็กน้อยก็อยากมาเล่นนำเขา
พี่น้องตอนนี้เฮากะ
เด็กน้อยก็อยากมา
เปลี่ยนชุดแล้วเนาะพี่น้องเปลี่ยนชุดเฮาสิลงไปเล่นน้ำตกตาดเยือกเนาะพี่น้อง น้ำใสอยู่บ่
โอ้ย มื่นมื่น
มื่น
อย่างดีๆเนาะ
มื่นงานเด้อเด้อ จับน้ำเด้อค่ะ ปะพี่น้องเดี๋ยวเฮาย่างมาเบิ่งน้ำก่อนเนาะว่าน้ำมันใสอยู่บ่พี่น้อง คันน้ำใสเฮาก็สิลงเล่น ห้ามอาบน้ำในบริเวณนี้เนาะพี่น้องเพิ่นห้ามอาบน้ำเด้อ เพิ่นกั้นไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำบ่ให้มันโตนลงไปลุ่ม
แล้วบอกไปได้เพิ่นจ้า
ป้าดน้ำเย็นอันนี้ น้ำเย็นแห้งพี่น้อง บรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องอากาศเย็นน้ำเย็นเย็นอันนี้เป็นน้ำตกตาดเนียงเด้อพี่น้องซึ่งห่างจากตาดพานมาประมาณกิโลกว่าๆเนาะพี่น้อง
ได้ไหม
เขาลงไปอาบเบื้องลุ่มเนาะ
ได้เอาตรงนี้ไปดูไหม
มาสิถ่ายรูปให้ไผสิถ่าย
ใครถ่ายวัดถ่าย มาถ่ายก็ได้
ฮะ
นะ
ถ่ายบ่สิถ่ายให้
มาเอาของเจ้าถ่ายเอาโทรศัพท์
ระวังเด้อระวังเด้อ
แม่
หนึ่งสอง
ไม่อยากถ่ายคนสวยเลยว่ะซู แล้วขอให้สวยเอาตรงนี้ด้วยเอามุมนี้ด้วย
เอาแล้ว
อะแล้ว มันยังมีอีกสั้นหนึ่งเด้อพี่น้อง
แล้วมีอีกกัน
สั้น มันมีตกลงไปมันจะมีสั้นอยู่
ใช่คนนี้เต้ เลยก้อย
นะ
เอาออกกระเป๋าแรงมันโมสวยเวลาถ่าย
เออ เออระวังเด้อระวังเด้อข่อยกันยังเสียวนะ หัวท่าดีๆท่าสวยขาระวังด้วยเออโอเค โอเค โอ้ให้มันติดน้ำได้เนาะได้มันบ่ติดหรอกมันติด โอเค เอาละ
โอ้ยกระเป๋าเขาโล่ๆเละๆพี่น้องสาวสุกไก่ถิ่มกระเป๋าคอย เห็นมาดูไม่ใครว่ากระเป๋านี่ เดี๋ยวเขาสิลงไปเล่นน้ำอยู่ทางลุ่มเนาะพี่น้อง
เออเขาสิลงไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวสิลงไปเล่นน้ำบ้างเลยดูถ่ายรูปไปดูกันเอาเถอะ
ถ้าดูอ่ะเออถ้าดูให้ดุนแต่บ้างเดี๋ยวแต่ละบ้างหมื่น
มาแต่ว่ายืน
เออมาแต่มายืนหมื่นนะ เอามองดีๆเอามองแบบมันเป็นตาซ่องแบบประหมื่น
เดี๋ยว
ให้พี่ถ่ายให้บางทีมันสวย เออให้แน่แน่ เออ น้องอ้นน้องอ้นอยู่หมู่
มาแล้วทีมลาน
น้องอ้นอยู่หมู่ อันเดียวแต่อีตอนร้านก่อนร้านก่อนอยู่หมู่ โอ้ยบริษัทน้ำร้านบาทด้วยนี้ ไปเขาจะได้ลงไปดูผลน้องพ่อแม่พี่น้องได้ไปหาร้านก่อนสงสารร้าน ร้านข่อยอยู่ผู้ พี่ไม่ข่อยไปกันเด้อข่อยต้นร้าน บ้าร้านอยู่ยืนอยู่เทิงคุณเนาะ ระวังเด้อระวังเด้อ พี่ลื่นนะ โอ้โห น้ำแดงเนี่ย จ้าเอ น่ารัก เอ๊ะอ่ะ ถือน้ำให้อาปีกินบ่ ถือน้ำบ่ ไป ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิลงไปดุ่มพุ่นเนาะบัดนี้เฮาสิไปเล่นน้ำอยู่ดุ่ม
น้องอ้นย่างเอง
<laughs> เออ
เก่งเว้ย
เออ ทางสั้น เออไว้เด้อเพิ่นเออตัวน้อยๆพริกขี้หนูนี่นี่
เด็กหน่อยว่าได้มีไผลงมาคือเถอะโอนแต่
เออ เออตัว สวยเวอร์สวยเวอร์วัง เด็กน้อยบ่ได้มีใครลงมาคือเพิ่นนะ
น้ำตกมันเป็นชั้นชั้น
เบิ่งหอยถ่ายรูปให้ลูกก่อนเด้อ
เออเออ
หรือว่าหาไปถ่ายอยู่ปะ
พาเออไปถ่ายถูกก็ได้
คนจังโบราณไป ไปทำมาได้
ไปเดินไปถ่ายไปดูถ่ายคลิปนะ
มันคืนแล้วอันนี้เพิ่นเนาะ
วันคืนนี้นะก็อยากจะเอ่ยเลย
ไปเด้อสิเอาคนคืน
ไปจะเอาคืนวันนี้
มัน
อ๋อถึงแล้ว
อ้าพี่น้อง มันบ่มีหมอกเนาะ
แน่ เออมันหนาบ่มันมีหมอก ไม่รอสิ
ใช่ละลุง เออ ขึ้นมานี่เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้ลูก
นะ ไม่สุดอย่าอยู่ที่ตรงนี้ไป ไปไปให้สุด ร้องไห้เนาะห้องไห้บ่อยู่ บ่อยู่ข้างบนเอ้าลงมาด้วยกัน เด็กอ้วนเอ้ย
ไอ้สิรู้ว่าเพิ่นคืน
เออบัดคืนนี่ละ เหนื่อย
ว่าที่สิหายอยากได้แน่
อยากจะลำสารบัญอยู่
ลูกร้องหัว
เออ เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ สู้ตาย
เอาว่าจ้ะ
เออให้ บ่อยู่นะลูก บ่เห็นเลยบัดนี้มองบ่เห็นเลยบัดนี้เป็นหมอก
ต้องไปเล่นโค้ด
ฮะ
ต้องไปเล่นโค้ด
คนเล่นข้างบน
ไหนเล่นหาผู้ได้
เออ
อ๋อ เล่นได้
เล่นได้ เล่นตรงนี้ก็ได้เล่นตรงนี้ก็ได้
ป้าเพิ่นมาซาลงน้ำอีกวะนี่
แล้วเอาไปให้นั่งยิ้มยิ้มนะ ระวังมือเด้อ เออระวังแต่มือนั่นแหละ ลงก้อนหมู่อีกเบิ่งแน่ตายจะมาเป็นจากสี่บาทนี่เฮ้อ
เก่งกว่าเฮาอีกนะ
เออเก่งกว่าเฮาอีกลงก้อนเฮาอีกบาทนี้พ่อแม่พี่น้องน้องอ้น
พ่อเลยมั้ง เอาเขาคือมาหา เขาคือมาหามาจ้ะ พี่น้องทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้ พี่น้อง นะกองเป็นฝากองเป็นฝา รัก ไปจะลงมาประมาณ เออลงมา เดี๋ยวเอามาลง
เขาเจ้าบ่ให้อาบน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันแห้ง ลุงซื้อคันจองมาเนาะพี่น้อง มันมื่นนะขยันนักท่องเที่ยว
ได้พ่อไปอาบแต่ว่าเขาไปอาบ
ไปนั่งเล่นได้อยู่
เออนั่งเล่นอะไรอยู่
ไปข้างบนดีกว่าไปเล่นข้างบน
ตอนนั้นเราข้ามไปนู่นเนาะเราข้ามไปนู่น
เออ
เล่นแล้วเปียกแล้ว
เล่นอยู่เทิงมันบ่ม่วนคือเล่นอยู่ลุ่มเล่นอยู่เทิง
น้ำมันขุ่นไงฝนมันตก
เป็นยังเลยไอเออเป็นยังเลยเล่นเลย
อุ้ย อยากเล่นแห้งลงมาให้
ลง
ลุง อยากเซลฟี่ไปใส่ลุงแน่ ไปเดี๋ยวข่อยไปถ่ายรูปให้ลุงนะถือ
ถือกล้องให้
เออ
ไอ้ว่า FC นะ
เจ้า
FC เราม่วน
เออม่วนๆแน่จ้ะยิ้มซะยิ้มขันม่วน
ยิ้มเบิ้ง
ยิ้มเบิ้ง
ยิ้มให้ FC เบิ้งเบิ้ง
ยิ้มสวยๆยิ้มใส่กล้อง
เนี่ย
ว่าแต่อยากเรียนที่ข้างไหน ไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้กล่องเป็นฝาเว้ย
ไปคุณข้างคุณ
แบบนึง
เอาร้านหน่อยสิ
เดี๋ยวขอจะร้านหน่อยเดี๋ยว
เก่งเก่งเก่งอยู่แล้วเก่งแล้วแล้วเนี่ยหกเหรอนะ
อ้าวมา
ถ่ายรูป
โอ้ท่านหนาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมใช้กล้องเตี้ย
ใส่กล่องนะเยี่ยมไป
หนึ่งสอง โอ้พี่น้อง ลุงกินน้ำ ตายแล้ว เออ
เขากินน้ำใช่ไหม
มาขึ้น
กินน้ำนะ
แข่งกันเดี๋ยวจะปีนให้บ้างเด้อ
โอ้โห
ไปแข่งนะ โอ้ยหนาว หนาวเนาะ หนาว อู้เย็น อู้เย็น เย็นนะเดี๋ยวเข้าไปจ้านะ อ๋อเดี๋ยวดิ ยืนนะดิ หนาวหนาวหนาว
อ๋อวันนี้วันเสาร์คนเลยเยอะด้วยเนาะ
โอ้หนาว โอ้หนาวเด้พี่น้องน้ำเย็นเย็น เย็นทำแล้ว โอ้เย็น
ซิมพันนี่
เอาตัวไหนก็ได้ชิมลองชิมก่อน
ซิมตัวนี้เนาะ
โดย โอ้น้ำผึ้งก็มีเนาะ
แม่นน้ำผึ้งเนาะสดๆนะ บ่มีของเจือปนหรอกนะ
<laughs> น้ำผึ้งแท้เนาะน้ำผึ้งโอ้กาแฟก็มีผู้ใดมากินกาแฟพี่น้อง
แม่น กาแฟก็แซ่บๆนะ
ตอนนี้เฮาออกจากน้ำตก แวะซื้อหมากอะโวคาโด
นี่ อันนี้ไอชิมหมด
อันนี้เอื้อยเพิ่นปาดให้ซิม
ชิม
เอ้ย
นี่มันสิพันต่างตัวนี้พันปอกได้ได้ตัวนี้
แซ่บดี
ปอกตัวนี้
อะแล้วมัน
อ๋อเพิ่นให้ซิมบ่นี่ โอ้ยเพิ่นให้ซิม
ใส่ตัวใดแซ่บๆหัน
เด้
ตัวนี้บ่มีความขมมีแต่ความมัน
ไปฝากไอ้คิวบ่ เอออาจจะแบบ
เออพี่สิไปฝากไอ้ฟิวไหม
ที่มันบ่ต้องขม
พากันลงมดวังหนองอุ่น
ตัวนี้ก็แซ่บ
เออ 2 โล
พันตัวนี้หันปอกได้ ปอกง่ายได้
อ๋อ
เอาแบบ
ตัวเนี้ยเหรอ
บ่ว่าพี่กลับมื้ออื่นแม่นบ่พี่ก็เอาแบบ
นี่
พี่สิเอากลับบ้านเลยบ่จ้ะ
กลับมื้ออื่นกะ
กัดกับมืออื่นในซ้ำนี่เพราะว่ามัน
ใส่นี่
เออเห็นดิ
ยังแข็ง
นี่ว่าตัวนี้ว่าเพิ่นให้เฮาซิม
บ่ว่าตัวนี้
บ่นี่
บ่เออตัว
แมน
เพราะ
ปีเอา
ตัว
ว่าเมื่อ
ตัวนั้นเด้อ
นี้ก็แซ่บเหมือนกันหันปอกง่ายนี่
กลับมื้ออื่น
บ่
แม่นบ่
ตัวนี้แซ่บว่ะ
แม่นปอกโลดตัวนี้ปอก
ตัวนี้ซิมได้บ่
ได้จะสิบ่
มันเหมือนกันปะ
เดี๋ยวซิมก่อนแต่ว่าตัวนี้ให้แซ่บแห้งพี่น้อง
ตัวนั้นแซ่บ
แซ่บแห้งเนาะตัวนี้เนาะ
มันสิเสียมันแซ่บ
มันแบบบ่มีความขม
มันเนาะ
ถ้ามันสุกเสียมันบ่คมหรอก
อ๋อ
มันคนละพันกันเหรอ
แม่นแม่น
มันคนละพันเบิดนี่บ่นี่เอื้อย
แม่น
ปา
พี่เอาแบบที่มันบ่ขมเด้อ
ตัวนี้มันสิพันตัวนี้สินบาง
ตัวนี้
แบบนั้น
สีสุกเขียวหั่นดิ
โดย
ต้องชิมสัก3 ลูก
โอ้
เออ
ซิมได้นี่แม่นต้องซื้อหลายเด้อเอื้อยเพิ่นบอกว่าซิมได้ต้องซื้อหลาย
อันนี้น่าจะอร่อยกว่านะ
ไหน
เนี่ย
ตัวนี้อยากติดบาน
ใช่เหรอ
ตัวไหน
อันไหนติดหวาน
มันสิมีกิน
เอาคือซิมหลายแท้
แนวหวานแนวคง
โทษ
อ้าวคนละพันไง
เอา
คนละพันกัน
คนละพัน
อ่า
อ๋อ
ถ้าแบบบ้านนี่สิแซ่บ
คอยมักแบบมันแน่คอยหาเออคอยมักแบบมัน
พี่สิเอาแบบนี้จักโลจ้ะ
โลเท่าไหร่นะ
โลละ25,000
แบบมัน
โลละ50 บาท
โลละ50
อันนี้เอากี่โลแบบนี้เอา2 โล
เอา2 โลเอาแบบนั้นแซ่บแบบนั้น
ไม่
เนาะมันมันเนาะเออ
แต่
แบบไหนก็แซ่บ
ไม่แปลกค่อยไข่
ตัวแรกอะแซ่บ ชอบตัวแรก
เอาตัวแรกบ่
ลุงมักแบบนี้
บอก เดี๋ยวแต่เจ๊
เออข่อยเพิ่นมักแบบมัน
เอาถุงจักโล
แบบมันแซ่บ
ถุงละ2 โลบ่
แม่นแม่น
นี่ไงเนาะ
โอ้ยลืมเด็กน้อยไปหมดเลย
ล็อกกูแล้วออกไปล็อก
ก็2 โลกะอุ้ยอุ้ยดวงนะ
ฟังเพิ่นกันจะ
ให้พี่2 โลแล้วว่าข่อยสิซื้อเมื่อตังแล้วข้อยก็สิเอา
เออจากแบบจากถือมาตั้งอันนี้ของพี่แล้วเราจะเอาเมืองเสร็จ
อืม
นี่จะพันแสบๆเปลือกต่างแต่ว่าเปลือกบางเปลือกหนา
อืม
สีนลายสีนน้อย
แบบมันหรือปีแซ่บ
เอ้ยเอาแบบนี้เด้อเอาหน่วยแก่แก่
แก่เมิด
แก่เบิดเนาะ
แม่นคอยไปต่อยเอาผ้าต้นเขาดิ
อืมปลูกเองวะนี่เอ้ย
บ่ไปซื้อเขาแต่ว่าเขาไปต่อยเอาเอง
อ๋อ
มันได้แก่แม่น
เอาเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆหน่อยเด้อ เอา2 โล มื้อใดกินได้นี่เอ้ย
จะสิกลับมื้ออื่นบ่
ประมาณป้าไปกินจัก2-3 มื้อก็ได้3-4 มื้อ
ตามที่มื้อ
เด้อ
ได้
แบบว่ากินมันสุกทีละหน่อยเฮาก็กินไปนำหั้นนะ
โอ้ยได้ทำนี่
เนาะ เอาพ่อเราว่า2 โล
เหลือแล้วบ่จักเอ้ยโดน
เดี๋ยวเราบอกเกินแล้ว
เบิ่งก่อน
บ่ทันหอด
บ่ทันฮอด
บ่ทันฮอด
มัน
นี่เอาหน่วยนี่
อันนี้
ไม่ค่ะว่า โตซีบมันเด้อโตแซม
<coughs>
น้ำผึ้งนี้น้ำผึ้งแท้เลยปะ
แม่นแม่นแม่น
แพ้ดิดูดิ
แท้แล้วแล้ว น้องคอยหาบ่เป็นคนอื่นดอก
โอ้น้อง
น้องคอยหาบ่เป็นคนอื่นดอก
โอ้น้องเราหาเอง
แม่น